มาค่ะ เช้าวันนี้นะคะมาติดตามผลของการใช้ตัวมาร์กกันนะคะมาร์กหน้าของนางงามนะคะ อันนี้ให้ดูถึงความแบบผิวแข็งแรงผิวแบบ ผิวไม่เหมือนกับที่เราตื่นมาทุกวันนะคะทุกวันมันก็จะแบบโทรมๆหน่อยเนาะ แต่เมื่อคืนนี้มาร์กหน้านางงามนะคะมาร์กไปแล้วแล้วก็หลับไปเลยทั้งแผ่นมาร์กเลยนะคะ แล้วก็เช้าขึ้นมาก็คือมาดูความขาวไม่ต้องดูนะคะอันนี้คือแสงไฟมันก็ทำให้เราขาวขึ้นได้แต่ว่าให้ดูความแข็งแรงของผิวเรา แต่ปกติเขาก็จะไม่ได้ดูแน่นขนาดนี้แต่เช้าเนี้ยหลังจากเรามาร์กหน้านะคะนี่มันแบบ มันแน่นจริงๆแล้วมันก็แบบเนี่ยค่ะ นี่อายุจะเลข5แล้วนะคะ คือ ไม่ใช่คนผิวขาวไม่ใช่คนผิวดีเป็นคนที่ทำงานหนักมาโดยตลอด นะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นางงามมา2ปีเต็มๆ2ปีเต็มๆจนกระทั่งมามีมาร์กหน้านางงามออกมาใหม่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะเพิ่งออกมาใหม่ๆเป็นสินค้าตัวล่าสุดของนางงาม นะคะแล้วก็เพิ่งได้ลองใช้เมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็คือตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นซองที่แกะใช้เมื่อคืน แล้วก็หลับไปเลยคือแช่เย็นไว้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะแล้วก็เอามามาร์กหน้าแล้วก็หลับไปเลยเป็นครั้งแรกที่มาร์กหน้าในรอบแบบหลายปีมากๆปกตินี่ไม่มาร์กหน้าเลยค่ะเนื่องจากเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรกับพวกนี้เท่าไหร่เป็นคนที่ทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาเลยในการใช้เซรั่มนางงามของเราแบบอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเราแล้วก็เลยจะเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจตัวเองเท่าไหร่ แต่ยอมรับเลยอันนี้คือแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอะบูสต์ผิวเหรอคะบูสต์ผิวใช่ไหมที่แบบมันทำให้ผิวเราแบบ ดีขึ้นมาแบบเหมือนแบบในชั่วข้ามคืนนะคะบอกเลยอันนี้คือเป็นคนที่นอนดึกอะตั้งแต่ทำงานกับแบรนด์นางงามมาคือเราก็จะนอนดึกกันมาตลอดนอนน้อยนะคะเนื่องจากว่าเราก็ต้องดูแลลูกค้าคือออเดอร์ถือว่าเยอะมากๆด้วย นะคะนี่ก็คือให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะแบบผิวมันได้อย่างนี้จริงๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะอันนี้คือเป็นแม่บ้านธรรมดาทำงานแบบลุยทุกอย่างสารพัดนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่แบบชอบอะไรง่ายๆแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์ของที่แบบจะเอามาบำรุงผิวก็แนะนำนะคะว่าเป็นแบบถ้าใช้ผลิตภัณฑ์อื่นก็ได้นะคะหรือจะซื้อเฉพาะมาร์กอันนี้เอาไปมาร์กหน้าได้ก็ได้อันนี้คือแนะนำเลยว่าตัวเองก็ทึ่งในความ ในคุณภาพของเขาอะค่ะ เนี่ยมันได้อย่างนี้จริงๆ ความขาวไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวคล้ำ ปกติเป็นคนผิวคล้ำแต่ขาวเพราะแสงไฟเฉยๆนะคะ ตอนเช้า เพิ่งตื่นกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง อันนี้บอกเลยบอกอย่างไม่อายเลยว่าหน้ายังไม่ได้ล้างจริงๆนะคะ ด้วยความที่เราแบบเราก็อยากรู้ผลนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ก็มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับการใช้นะคะมาร์คชีตนางงามนะคะ ตัวนี้มันจะมีแบบเบอร์รี่ 7 ชนิด ซึ่งเนี่ยค่ะ มีเลข 7 ชัดเจน มีเบอร์รี่ 7 ชนิดนะคะ มีเปปไทด์ 8 ที่เป็นโบท็อกธรรมชาติ นะคะ แล้วก็มีเป็นวิตามิน B3 ของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายอยู่ในตัวนี้ อยู่ในมาร์คชีตตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าคนชอบมาร์คผิวหน้านะคะ ไม่ควรพลาดแนะนำจริงๆนะคะ มาร์คชีตนางงามค่ะ